สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมต้นครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมที่นาที่อุดรกันครับก่อนที่จะทำการปรับปรุงหลังจากทำการปรับปรุงแล้วนะครับ ไปชมกันดูว่าความแตกต่างของที่นาที่ยังไม่ได้ปรับปรุงแล้วก็ทำการปรับปรุงแล้วเนี่ยหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง พร้อมแล้วไปกันครับ เริ่มจากทางเข้าครับ สังเกตทางด้านซ้ายเห็นไหมครับว่ากำแพงจะมี แนวที่ค่อนข้างสูงนะครับ พอหันไปทางด้านซ้ายครับก็จะเห็นระดับ ที่ค่อนข้างแตกต่างกันเลยครับจากระดับพื้นกำแพง ของอีก ฝั่งหนึ่งลงมาถึงข้างล่าง นะครับแล้วก็ไปจนถึงแนวรั้วของนานะครับซึ่งรั้วของนาก็น่าอยู่ประมาณเมตร40 เมตร 50ได้ ฝั่งทางด้านขวาครับก็จะเป็น หลุมเป็นแอ่งเหมือนกันแล้วก็นี่ก็จะเป็นส่วนของด้านบนครับ ซึ่ง เป็นป่ายูคาเก่าครับแล้วก็ถูกตัดไปแล้ว พอมองลงไปครับก็จะเป็นพื้นที่ต่ำ ต่ำทั้งหมดเลย เป็นพื้นที่นาครับ ซึ่งจะมี คันนาที่ถือว่าก็ กว้างระดับหนึ่งนะครับเพื่อใช้ในการเดินเท้า เข้าไปจนถึงปลายนา ก็จะเป็นอย่างนี้ไปครับยาวจนถึง กลางนาครับ ส่วนทางด้านขวาตรงนี้ครับก็แผนไว้ว่าอยากจะขุดบ่อ เป็นบ่อที่ ค่อนข้างใหญ่หน่อยนึง นะครับอาจจะไม่ใหญ่มาก อาจจะสักประมาณ2งาน นะครับ ขุดยาวมาให้มันใกล้เคียงกับ ต้นหว้าตรงกลางนั้น อาจจะยาวมาถึงทางด้านซ้ายนี่ครับ แล้วก็จะเอาดินส่วนตรงนี้แหละครับขึ้นไปถม ในส่วนทางด้านบนที่เป็นแอ่งครับ ส่วนพื้นที่ ตรงต้นว่าครับก็จะ เว้นไว้สงวนไว้นะครับทำเป็นเนินดินเล็กๆวงกลมรอบต้นว่าครับเพื่อที่เราจะได้ใช้เป็นที่นั่งพักผ่อน ยามกลางวัน ก็ ยังเดินเข้าไปอยู่ครับในส่วนของ นานะฮะเพราะระยะทางถือว่าก็ไกลพอสมควรครับ จากสภาพแวดล้อมที่เห็นในขณะนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแห้งแล้งนะครับ หญ้าอะไรก็แห้งไปหมดเลยส่วนตัวดินนี่ก็ แทบจะเป็นดินทรายละเอียดไปแล้ว นะครับรอยที่เขาไถไว้ ไถพรวนนะครับก็จะเป็นดินทรายเป็นกองครับ แล้วข้างหน้าตรงนี้ครับก็จะเป็น แอ่งน้ำครับที่ น้ำจะวนจากทางที่นาของน้าเข้ามาวนตรงนี้ครับ แล้วก็กระจายเข้าที่เรา นี่ครับเป็นบ่อท้ายนาของเราครับ แล้วก็คนที่กำลังเดินอยู่ตรงนั้นครับเสื้อลายๆนั้นครับ นี่ครับ คุณชมพู่พลพิสารครับเป็นลูกสะใภ้ของบ้านนี้ ถ้าอยากเห็นหน้าเห็นตาก็ดูคลิปต่อไปดูจนจบแล้วกันนะครับ สภาพบ่อก็ประมาณนี้ครับแห้ง น้ำเกือบหมดบ่อเลยนะครับ แล้วก็คนนี้ครับขาดไม่ได้ครับคุณนายอรไทยละโป้เจ้าของที่ดินครับ เป็นแม่ย่า <laughs> แล้วก็ที่นาเราก็ยาวไปถึงข้างหลังนะครับแต่ขี้เกียจเดินไปละ แม่แกก็ถามว่า ผมจะเอายังไงจะทำยังไงนะ นั่นครับก็ถึงประมาณเส้นนั้นครับไม่เดินไปละ นั่นแหละครับ พอแม่ผมรู้ว่าผมจะทำอะไรครับ เธอก็ จัดการตามรูปนี้แหละครับ เอาแมคโครไปเคลียร์พื้นที่ในส่วนของ ป่ายูคาด้านบนครับ นี่ก็คือสภาพ ขณะที่รถแมคโครเข้าทำงาน ล้มระเนระนาดครับกอไผ่อะไรก็ออกหมดเลย แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรครับ กลับมาที่เดิม ในส่วนของด้านบนที่เป็นป่ายูคาครับ ก็จะเป็นหญ้าขึ้นรกร้างไปหมดนะ
วันนี้มันจ้างใครมาเผาแล้วเพราะกรมมันบอกว่ารถอีแตน
พื้นที่ตรงนี้ครับก็จะเป็นพื้นที่ที่จะใช้ในการขุดบ่อนะครับบ่อพื้นที่สักประมาณ20เมตรคูณ40เมตร แล้วก็ลึกสักประมาณ4เมตรครับแล้วก็ดินที่ได้จากตรงนี้นะครับก็จะเอาไปทำการถมในที่ส่วนของทางด้านบนตรงนี้ ในจุดที่เราเดินลงมาแล้วมันรู้สึกมันต่ำนะครับเพื่อที่จะได้เป็นพื้นที่เสมอกันไป โดยที่เราก็หาทีมรับเหมาทีมแมคโครได้แล้วแล้วก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ เราก็มาถึงวันที่จะต้องส่งงานกันแล้วนะครับ ก็ทีมแมคโครทีมรับเหมาก็เคลียร์พื้นที่ด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับ โล่งไปหมดแล้ว แล้วก็ทำการปรับพื้นที่ไปใกล้จะเสร็จแล้วเหมือนกัน ตอนนี้แมคโครก็กำลังปรับแต่งขอบบ่ออยู่ครับ ส่วนรถไถก็ปรับพื้นที่ไปนะครับ นี่ครับ รูปร่างพื้นที่หลังจากการขุดแล้ว ก็ ถือว่า ดูดีนะครับ ดูดีระดับหนึ่ง นะครับ ก็เขาขุดสุดแขนของแมคโครครับ ตอนนี้แมคโครจะอยู่ในระดับของพื้นเดิมของตัวนานะครับ ที่ เรายังไม่ได้ขุดนะครับ ยืนอยู่พื้นเดิมอยู่ก่อน แล้วเขาก็ยื่นไปจนสุดแขนครับ เพื่อขุด ก็ความลึกดูจากด้วยตาแล้วน่าจะมีเกิน 4 เมตรครับ ถ้ารวมในส่วนดินที่ถมขึ้นมา แล้วทำเป็นคันข้างบนนะครับ เฉพาะแขนแมคโครก็ เดาเอาก็น่าจะอยู่สูสีประมาณ 4 เมตรได้แหละครับ นี่ก็เป็นคันนา คันบ่อขอบบ่อนะครับ ที่ขุดดินขึ้นมาพักไว้ข้างบนก่อน แล้วก็ยังไม่ได้อัดแน่นปรับสักทีเดียวครับ บางจุดของบ่อครับก็จะมีรอยเหมือนน้ำขังอยู่นะครับ แล้วก็แตกออกมา ทำให้เกิดการเว้าของบ่อครับ ก็ นิดหน่อยครับ อาจจะต้องมีการพังบ้าง นะครับ เนื่องจาก มันก็มีน้ำใต้ดินเป็นบางจุดครับ นิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง ดินที่ขุดออกมาครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็น เป็นเหมือนกับดินเหนียวนะครับ
จะกลับไหมละวันนี้แล้วจะนอนนี่ก่อนสักคืน
นอนคืนหนึ่งครับ
นอนเพื่อนย่าเนาะ
ครับ
ย่าก็อยู่คนเดียวนั่นแหละ
นอนเข้าบ้านนอนแล้วมั้ง
<laughs> บ้านก็อยู่เยอะบ้านป้าเป็นป้าอะไรนะ
นี่ครับหลังจากแมคโคร ปรับแล้วก็เรียบสวยเลยนะฮะ ความกว้างตรงนี้ก็อยู่ประมาณ6 เมตร ขอบบ่อฝั่งนี้นะครับ ส่วนขอบบ่อฝั่งนี้ก็จะได้ประมาณ5 เมตร เหลือ5 เมตรตอนแรกคุยไว้6 เมตรแล้วครับ และนี่ก็คือ น้ำพักน้ำแรงครับที่รวบรวมมาเพื่อจ่าย ค่าขุดบ่อขุดสระนี้ครับ ตั้งแต่ขุดสระ จนถึงขนย้ายดินเอาดินมาถมแล้วก็ปรับ เคลียร์อัดให้แน่นครับแล้วก็เคลียร์แปลงข้างบนด้วย ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเพื่อที่จะมีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ